นอร์ทลอนดอนดาร์บี้เดือดปุดๆแล้วครับเมื่อคืนนี้ใครไม่ได้ดูถือว่าพลาดนะครับ ผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันครับดูไฮไลท์เอา แรกๆก็กะว่าจะนอนพักสายตาสักหน่อยครับแต่ทำไมทำไมยิงยาวถึงเช้าเลยครับพลาดจริงๆซึ่งต้องบอกว่าไก่เดือยทองของคอนเต้นะครับซุ้มนี้ไม่ธรรมดาจริงๆกลับมามีลุ้นท็อปโฟร์แบบต้องลุ้นกันแบบสองนัดสุดท้ายนี้ลุ้นกันปาดเหงื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอาร์เซนอลหรือว่าทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเพราะหลังจากที่เมื่อคืนนี้ก่อนเกมอาร์เซนอลนำห่างท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่สี่คะแนนนะครับแต่ว่า กลายเป็นว่าไปให้เขาถล่มยับในบ้านนะครับสเปอร์ล่อไปแค่สามลูกนะฮะตอนนี้เหลือแค่คะแนนเดียวแล้วนะครับอาร์เซนอลปิดจ็อบไม่สำเร็จนะครับต้องรอลุ้นคว้าอันดับท็อปโฟร์ตั๋วใบสุดท้ายต่อไปนะครับหลังจากที่พวกเขา ไม่สามารถเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้นะครับซึ่งถ้าหากว่าพวกเขาเก็บสามแต้มกับท็อตแนมได้พวกเขาก็จะการันตีตั๋วใบที่สี่ของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จนะครับ อย่างไรก็ดีครับทีมของมิเกล อาร์เตต้ายังมีโอกาสเหนือกว่าเนื่องจากทีมพวกเขามีแต้มนำทีมของอันโตนิโอคอนเต้อยู่หนึ่งคะแนนนะครับซึ่งถ้าพวกเขาเก็บชัยชนะอีกสองแมตช์ที่เหลือพวกเขาก็จะการันตีแน่นอนแล้วครับแต่อะไรจะแน่นอนไม่มีนะครับในโลกของฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเรามาดูสิ่งที่น่าสนใจระหว่างเกมกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับทำไมอาร์เซนอลถึงโดนท็อตแนมยำสักขนาดนี้ ข้อแรกครับใบแดงแสลงใจครับกลายเป็นการเปิดทางให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์มีลุ้นอันดับท็อปโฟร์ไปซะแล้วนะครับซึ่งอาร์เซนอลเมื่อร็อบโฮลดิ้งครับ ไปเซอร์ซ่าทะเลอร์ซาร่าครับทำให้ได้ใบเหลืองใบที่สองกลายเป็นใบแดงไปในทีที่สามสิบสามนะครับ จนต้องโดนเชิญออกนอกสนามครับจานว่าเชิญครับเชิญครับเล่นอย่างนี้เชิญออกไปนั่งดูเลยครับและแน่นอนว่าใบแดงของโฮลดิ้งครับกลายเป็นปัญหาที่อาร์เตต้ายังแก้ไม่ตกครับเนื่องจากใบแดงที่สิบสามของศึกพรีเมียร์ลีกของอาร์เซนอลนะครับนับตั้งแต่อาร์เตต้าเข้ามารับงานเมื่อเดือนธันวาครับปีสองพันสิบเก้ายิ่งไปกว่านั้นครับนับตั้งแต่การเข้ามาของอาร์เตต้านะครับนี่เป็นใบแดงใบที่สิบสามของอาร์เซนอลครับซึ่งเป็นสถิติสูงสุดหากเทียบกับทีมอย่างไบรตันนะครับที่อาร์เซนอลทิ้งห่างพวกเขาถึงห้าใบเลยทีเดียว บอกว่าเล่นเกมสวยงามที่ไหนนะครับดูจากสถิติเหมือนจะล่อไปสิบสามใบแล้วนะครับใบแดงใช่ย่อยที่ไหนครับไอ้ปืนใหญ่ของเราซึ่งอันดับใบแดงตอนนี้ครับอันดับหนึ่งก็คืออาร์เซนอลครับมีสิบสามใบอันดับสองทีมอย่างไบรตันครับมีแปดใบแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันแล้วก็เอเวอร์ตันทีมละเจ็ดใบนะครับข้อสองครับเจ้าพ่อแห่งนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ครับ สุดหล่อแฮร์รี่เคนครับ อย่างที่รู้กันดีอยู่แล้วครับว่าแฮร์รี่เคนนิยมสอยตะข่ายครับของ อาร์เซน่อลเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วครับและในเกมล่าสุดนะครับหอกคนสำคัญของทีมชาติอังกฤษไม่พลาดนะครับที่จะบวกประตูเพิ่มสถิติให้เจ้าตัวอีกจนได้นะครับในฐานะดาวซัลโวสูงสุดของศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้นะครับแฮร์รี่เคนซึ่งเหมายิงเบิ้ลเพิ่มจากประตูที่กระทุ้งใส่ทีมปืนใหญ่ได้เป็น สิบสาม ลูกแล้วนะครับจากการพบกัน สิบเจ็ด นัดนะครับในทุกรายการและหากจะนับรายการต่อการดวลกับทีมในลอนดอนด้วยกันนะครับเคนเองก็ยิงประตูเพิ่มไปเป็นประตูที่ สี่สิบ เข้าไปแล้วนะครับไล่ตามเทอร์รี่เองดีตำนานของทีมปืนใหญ่อันดับหนึ่งที่สอยทีมในนอร์ทลอนดอนไปแค่ สาม ประตูเท่านั้นเองนะครับข้อสามครับซอนเฮืองมินครับไล่ล่าดาวซันโวอย่างเต็มตัวแล้วนะครับถึงเวลานี้ก็ลองคิดดูนะครับว่านักเตะเอเชียคนหนึ่งนะครับถ้าทำสถิติเป็นนักเตะที่ยิงประตูมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกได้หนึ่งฤดูกาลนั้นมันจะเป็นเรื่องที่สุดยอดมากแค่ไหนนะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับซอนเฮืองมินที่ได้ลุ้นเต็มตัวแล้วนะครับกับการ ขึ้นมาจะเทียบชั้นกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับซึ่งยิงประตูไม่ได้มานานเหมือนกันนะครับล่าสุดซอนเฮงมินเพิ่งจะบวกประตูเพิ่มไปอีกหนึ่งประตูนะครับทำให้ประตูรวมของเขาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ประตูครับตามหลังโมฮัมเหม็ดซาลาห์ของลิเวอร์พูลอยู่แค่ประตูเดียวเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญครับ ยี่สิบเอ็ด ประตูของซอนเฮงมินนั้นไม่มีลูกจุดโทษเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่ให้ซอนยิงครับตัวยิงก็คือแฮร์รี่เคนนะครับแน่ล้อเล่นดีครับและที่น่าตะลึงไปกว่านั้นก็คือซอนเฮงมินนะครับยิงให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปแล้ว เก้าสิบเอ็ด เม็ดนะครับและขยับมาอยู่อันดับดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลอันดับสามในศึกพรีเมียร์ลีกของสโมสรด้วยนะครับซึ่งอันดับหนึ่งก็คือแน่นอนแล้วครับเขาคนนี้นะครับฟานฮอยดองมั่วแล้วครับแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนนะครับยิงไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดประตูนะครับ ส่วนอันดับที่สองเป็นเท็ดดี้เชอริงแฮมนะครับยิงไปที่ เก้าสิบเจ็ด ลูกนะครับอันดับสามเป็นซอนเฮงมินครับร่วมกับเจมินเดโฟและก็เรบบี้คีนนะครับคนละ เก้าสิบเอ็ด ประตูครับถือว่าอีกไม่กี่ลูกซอนก็จะสามารถแซงเท็ดดี้เชอริงแฮมขึ้นไปได้นะครับข้อสี่ครับคอนเต้ครับได้เฮสักทีครับในแมตช์สำคัญสำคัญแต่ที่ผ่านมานะครับอันโตนิโอคอนเต้มีสถิติไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับในการพบเจอกับอาร์เซนอลจากผลงานที่ปะทะกับทีมเจ้าปืนใหญ่ก่อนหน้านี้แปดนัดนะครับคอนเต้เอาชนะทีมจากนอร์ทลอนดอนอย่างอาร์เซนอลได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือช่วงสมัยที่เขายังคุมเชลซีอยู่กระทั่งล่าสุดนี้นะครับเขาพาท็อตแนมฮอตสเปอร์สอยอาร์เซนอลนะครับไปสามลูกก็ได้เฮกับแมตช์สำคัญจนได้นะครับและที่สำคัญนะครับยังเป็นการเอาชนะที่ทำให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์มีลุ้นที่จะได้คว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับ ซึ่งถ้าเทียบจากผลงานก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้าที่คอนเต้จะเข้ามารับตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายนนะครับทีมอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ยังอยู่อันดับเก้าของตารางอยู่เลยนะครับถือว่ายังห่างไกลกับคำว่า top four มากๆครับและข้อที่ห้าครับโปรแกรมนัดสุดท้ายของทั้งสองทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลเองหรือว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ อาร์เซน่อลนั้นจะเป็นการไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับ และก็กลับมาเล่นในบ้านพบกับเอเวอร์ตันนะครับ ทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดที่กำลังหนีตายกันอยู่ในขณะนี้นะครับ ต้องบอกว่าไม่ง่ายทั้งสองเกมนะครับ ซึ่งถ้าไล่เรียงสถิตินะครับ ที่น่าสนใจก็คืออาร์เซน่อลมักจะโชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ทุกครั้งที่พวกเขาต้องไปเยือนนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับ ส่วนในเกมกับทางด้านเอเวอร์ตันก็ต้องบอกว่ามีอะไรใส่ไม่ยั้งนะครับ เพราะว่าเอเวอร์ตันก็หายใจไม่ค่อยทั่วท้องเท่าไหร่นะครับ ถ้าพลาดก็ต้องบอกว่าอาจจะได้ไปเล่นแชมเปี้ยนชิพกันเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ก็ต้องบอกว่าเล่นในบ้านครับ พบกับเบิร์นลีย์นะครับ แล้วก็ออกไปเยือนนอริชที่ตกชั้นไปแล้วนะครับ ทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์เองก็บอกว่าไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ ในการพบกับเบิร์นลีย์นะครับ ถึงแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านก็ตามนะครับ แต่เบิร์นลีย์ก็กำลังหนีตกชั้นอยู่นะครับ คู่คี่สูสีกับเอเวอร์ตันเลย น่าจะไม่ง่ายสำหรับสเปอร์ครับ ส่วนกับนอริชนั้นไม่แน่นะครับ เพราะว่านอริชนั้นตกชั้นไปแล้วอาจจะเล่นในความที่ไม่กดดันเท่าไหร่ อาจจะทำให้มีพลิกนะครับ พลิกคว่ำครับ รถพลิกคว่ำนะครับ พลิกกระจายลืมถนนไปเลย ล้อเล่นอีกแล้ว เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับการสรุปไฮไลท์ของแมตช์ในเกมเมื่อคืนนี้นะครับ บอกว่าเดือดปุดๆเลยครับ เดือดมากกว่านี้ก็มีแค่กาต้มน้ำเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทีมงาน LONGKHONG SPORT ด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้มาเสิร์ฟให้ทุกๆคนเลยนะครับ
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.